มอยสไตล์สายสตรอง
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ค่ะก็ไอซ์ค่ะอธิชนันนะคะ รับบทเป็นสีกันดาค่ะ
ครับสมิธภาสวิทครับรับบทเป็นไทยครับ
ลีน่าลลินาค่ะ รับบทเป็นลลิตาค่ะ
ครับกรพจน์สืบชมพูครับนพนัยครับ
เอ้ย
ครับเป็นผู้กำกับครับเป็นผู้กำกับ
จะมาเมาคนที่ไม่ได้มาในวันนี้
แปลว่าคนที่นั่งอยู่จะไม่โดน
จะไม่โดน
หรือเปล่า
น่าจะโดนด้วย
เราต้องเชื่อใจกันนะ
เราเราก็น่าจะเปิดคนแรกที่แบบ
อ๋อ
ที่เปิดกล้องกับเรานี่แหละ คนเดียวคุยโทรศัพท์ก็ก็ใช้เวลาได้อยู่ก็โอเค โอเค มันงานละเอียดอาจจะจนเบรกกินข้าวเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ไม่มันหลายมุมด้วยห้องมันแคบ
เลือกแบบไม่ผิดคนแน่นอน พอผ่านไปได้นะสองซีนฝ่อเลย
ฝ่อ
เพราะพุ่งกับยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มละเริ่มฝ่อละจากจะเก๊กๆเป็นเป็นแบบเหลือตัวเล็กๆเลย
ไม่มันก็อ่ะค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆเรียนรู้กันไป
แต่พุ่มกับใจดี
ครับผม
ครับผมหลาย take หลาย take พุ่มกับก็ยังยังใจดีอยู่
ก็ยังจะเอาอยู่ครับผม
ใช่ครับผม
กับพี่อ่านน่ะสนุกอยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถ open กับเขาได้ตลอดเหมือนพี่อ่านจะคุยเหมือนมาคุยเหมือนเราเป็นเพื่อนอ่ะ
เอาเหรอ
เฮ้ยลีน่า
เอาเหรอ
พี่ว่ามันเอ้ยเออเออ
เอาเหรอพี่เหรอพี่เหรอ
พี่ว่ามันเอ้ยเออเออ
โอเค
จะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากลัวพี่อ่านจังเลย คือเราจะกล้าแบบ open ความรู้สึกกับพี่อ่านอันนี้ต้องขอบคุณพี่อ่าน
ครับ
ส่วนถ้าเมาคนอื่นนะที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพี่ป๊อป พี่ป๊อปถากูลพี่อ่านน่าจะ
อ่า ครับ
พี่อ่านน่าจะรู้ดีกับเรื่องนี้
ไว้โยนมาซะด้วยป๊อปก็ป๊อปก็สนุกดีครับ สนุกดี
สนุกดีก็หลาย take นิดนึง
ครับผมก็
เพราะว่าพี่ป๊อปไม่เคยจำบทได้เลย
เขาแบบธรรมชาติเนาะ
ใช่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 ต้องฝากหน้าจำเผื่อนิดนึง
คือหนูต้องมีสมาธิมากกว่านางเพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บประโยคสองประโยคนางจะ stun และเออลืมลืมลีน่าพี่ลืมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหนูไม่เป็นไรพี่ป๊อปห้า take สิบ take หนูก็ทำเพื่อพี่ได้
โอ้โหห้า take สิบ take
มันเคยนะมีห้า take หนูจำได้ไม่มีครั้งหนึ่งที่นางแบบ แล้วลืมจุดเดิมนะก็ลีน่าพี่ว่าพี่เครื่องน่าจะแบบชะงักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แรงอยู่นะ
คุณลิตาครับ ผมอุตส่าห์ไม่ส่งมาคิดไม่
แต่พี่ป๊อปเล่นเก่งค่ะส่งส่งเก่งมาก
พระเอกน้อยจะไปทางนางเอกเหรอ
เฮ้ยมีนะพระเอกคนเนี้ยเป็นคนที่คู่กับนางเอกเยอะมาก
อิจฉาเอออิจฉาเขาไม่เนี่ย
ใช่สิอิจฉา
น้อยอกน้อยใจเนาะ
เขาก็สายหล่อหล่อ
ทำไมตัดพ้ออีกแล้วอ่ะ
หล่อหล่ออยู่แล้วคนเนี้ยเอาไปเลย
นิชาอ๋อนิชาก็นิชาต้องต้องเอ่อต้องให้เครื่องติดนิดนึง สล็อตหน่อย ค่อยๆค่อยๆแต่ว่าพอแบบ พอพอเครื่องสตาร์ทติดแล้วก็ก็ได้ครับ ก็ได้ดีด้วยครับ
เรียกว่าเหมือนไดเกียวเลย
เออใช่ใช่
อ๋อ อุ้ยขอโทษค่ะ